มื้อนี้เมนูก้อยกุ้งเด้อเดี๋ยวตำบักพริกก่อน ตำบักพริกก่อนนี่ตำบักพริกสด บัวละกุ้ง มาแตหน้าตาสาดน้ำสาดสาด นี่ผักเข้าพร้อม แล้วแน่ นี่ก็ข้าวคั่วข้าวคั่วหอมๆน้ำปลาร้า หยอดจักหน่อย เด้อเดี๋ยวตำกันบัดเนี่ย พ่อครัวครับ มื้อนี้วันหยุดมื้อนี้วันหยุดเป็นพ่อครัวกัน อาหารเที่ยงมื้อนี้เด้อเนี่ย อาหารเที่ยงอาหารเที่ยง ก้อยกุ้งก้อยกุ้งพู้นล่ะ สดๆเลยกุ้งมัตตนา อ่ะกุ้งใส่ ใส่เบิดเลย ใส่เบิดเลยใส่เบิดเลย บัดเนี่ย โอ้ลืมล้างตัวละ เดี๋ยวล้างผักแป๊บหนึ่งเด้อ ผักล้างผักล้างผักมาใส่กัน อ่ะ เดี๋ยวล้างผักเข้าเดี๋ยว
ตัดเลยบ่
บ่บ่บ่นำมานำมา ล้างผักล้างผักพี่น้อง แซ่บตัว เวลามันแย่ขี้ดิน ล้างผักล้างผัก
ทางไหนมา
อ่ะบัดเนี่ยบักกอกก็มีโอ้ยบักกอกน้อยพูนล่ะ ไอ้ กอกใส่ลงไปเดี๋ยว
โอ้ย
บักกอกบักกอกใส่ ช่องฟิตไว้แต่ปีไก่นี่แหละ กินได้เบิดปีบักกอกว่าแต่ใส่ช่องฟิต พูนล่ะ เดี๋ยว ใส่ผักจักหน่อยกันบัดเนี่ย ผักผักมีดรู้ใส่ละมีดอ่ะ เดี๋ยวเด้อมีดกัน โอ้น้ำเว้ย ใส่หอม สะระแหน่ลงไปบัดเนี่ย
เด็ดเอานี่แบบ
นี่สะระแหน่เด้อพี่น้องนี่หอม สะระแหน่ก็ปลูกเองเด้อเลยมีแต่ของปลูกเองเบิด บ่ได้ซื้ออย่างที่แนวดอก สวนเต็มอยู่ อยากปลาอยู่ในสาตาม เอิดบ่อยากบ่ต้องไปให้เป็นสวนไปหน้า ข้าวคั่วได้อบัดนี้ ข้าวคั่วข้าวคั่ว ไปล่ะบวงเด้อ โอ้ยพอคั่วไหม น้ำไทยเอาได้ไปยังไง เนี่ย โอ้ยนะ คั่วข้าวคั่วสองช้อนน้ำหอม นี่ ปลาร้า หยอดลงไป ใส่หลายแล้วมันเข้ม ผงนัวบัดเนี่ย ขาดว่าได้คืออันนี้ละอันนี้ละอันนี้ละขาดว่าได้ นัวแห้ง แซ่บแห้ง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เอ้าพอ ใส่อันนี้ละเนี่ย ตำ ขึ้นเลยพี่น้อง โอ้หอมข้าวคั่วห้วยแต่ว่า หอมแห้งอีหลีข้าวคั่วเนี่ย ตำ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  เด้อบัดนี้ ซีมกันซีมเกิน เดี๋ยว หอมแห้งซีมมากัน ชิมกันชิมกัน ลืมบักเน่าลืมบักเน่า โอ้โห ลืมได้ไงเนี่ย หอมตัว กอกมัน ผสมกันได้ มันบักเน่าเป็นตัวช่วย เอาสี่กบาทด้วย โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่รับชม อ่ะพอละวันเดียว แต่